คุยเฟื่องเรื่องศัลย์
ก็สวัสดีทุกคนนะครับก็ยินดีต้อนรับทุกท่านกลับเข้าสู่รายการคุยเฟื่องเรื่องศัลย์นะครับกับผมนะครับนายแพทย์โภคินเพชรหอมเจ้าเดิมนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับหมอมีเรื่องเกี่ยวกับอาการอาการหนึ่งครับซึ่งเป็นอาการเล็กๆนะครับแต่ถ้าคุณไม่ได้สนใจเนี่ยปล่อยทิ้งไว้เนี่ยอาจจะบานปลายจนทำให้คุณเสียชีวิตได้เลยนะครับนั่นก็คืออาการต่อมน้ำเหลืองโตนั่นเองนะครับเรื่องของอาการต่อมน้ำเหลืองโตเนี่ยเป็นอย่างไรเดี๋ยววันนี้เรามาฟังกันเลยนะครับ หกสาเหตุอันตรายต่อมน้ำเหลืองโต ก็สำหรับต่อมน้ำเหลืองนะครับต่อมน้ำเหลืองเนี่ยเป็นอะไรนะครับต่อมน้ำเหลืองเนี่ยก็คืออวัยวะอวัยวะหนึ่งนะครับซึ่งอยู่ในร่างกายของเรานะครับโดยเป็นมีหน้าที่นะครับในการสร้างเม็ดเลือดขาวนั่นเองนะฮะโดยเม็ดเลือดขาวเนี่ยจะมีหน้าที่ในการทำลายนะฮะพวกสิ่งแปลกปลอมนะครับเชื้อโรคนะครับหรือแม้กระทั่งเซลล์มะเร็งนะครับซึ่งเกิดจากการที่ร่างกายเรามีการกลายพันธุ์กลายเป็นมะเร็งนั่นเองนะครับโดยที่ต่อมน้ำเหลืองนี่ครับก็จะกระจายนะครับอยู่ทั่วๆร่างกายเราเลยนะครับจะคลำได้เนี่ยปกติเนี่ยก็คือคลำขนาดได้ไม่ค่อยโตเท่าไหร่นะครับไม่เกินหนึ่งเซนติเมตรนะครับก็ตัวต่อมน้ำเหลืองเนี่ยก็จะกระจายนะตั้งแต่คอนะครับไปถึงรักแร้นะครับในช่องท้องในทรวงอกนะครับแล้วก็บริเวณขาหนีบนะครับแถวนี้ก็จะมีต่อมน้ำเหลืองเยอะนะครับ ก็เมื่อร่างกายเราครับตรวจพบกับสิ่งแปลกปลอมนะครับอย่างเช่นเชื้อโรคนะครับหรือว่าเซลล์มะเร็งนะครับก็จะมีการสั่งการนะครับให้ต่อมน้ำเหลืองเนี่ยครับสร้างเม็ดเลือดขาวเพิ่มขึ้นมาเป็นจำนวนมากนะครับเพื่อทำลายสิ่งแปลกปลอมนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นครับเมื่อมันมีสิ่งแปลกปลอมเข้ามานะครับก็ทำให้ต่อมน้ำเหลืองมันโตขึ้นนั่นเองนะฮะทีนี้เนี่ยหกสาเหตุเนี่ยที่ร่างกายเนี่ยจะสั่งให้ต่อมน้ำเหลืองเนี่ยมันผลิตเม็ดเลือดขาวมากขึ้นแล้วก็กลายเป็นต่อมเม็ดต่อมน้ำเหลืองโตเนี่ยครับนั่นก็คือหนึ่งครับเรื่องของการเป็นโรคมะเร็งนะครับโดยที่คนไข้นะครับถ้าหากว่ามีอาการต่อมน้ำเหลืองโตนะครับคลำได้ต่อมน้ำเหลืองเนี่ยขนาดหนึ่งเซนติเมตรขึ้นไปเนี่ยครับแล้วก็มีอายุเกินห้าสิบปีนะครับก็จำเป็นนะครับที่ต้องคิดถึงนะครับว่าอาจจะมีโรคมะเร็งนะครับแอบแฝงอยู่นะครับในร่างกายเรานะครับก็จะต้องทำการตรวจนะครับเพื่อหานะครับว่าในร่างกายเราเนี่ยมีโรคมะเร็งแอบแฝงอยู่หรือไม่นะครับ สำหรับสาเหตุที่สองนะครับที่ทำให้ต่อมน้ำเหลืองโตได้นั่นก็คืออาการภูมิแพ้นั่นเองนะฮะก็โดยปกติแล้วครับร่างกายเราเนี่ยบางครั้งเนี่ยก็จะมีปัญหาเรื่องเอ่ออาการภูมิแพ้นะครับซึ่งอาการเนี่ยจะมาตั้งแต่เรื่องของผื่นขึ้นนะครับปากบวมตาบวมนะครับหรือบางครั้งเนี่ยก็อาจจะมีเรื่องของอาการต่อมน้ำเหลืองโตได้เช่นเดียวกันนะครับ สำหรับสาเหตุที่สามครับก็คือการติดเชื้อนะครับการติดเชื้อตามบริเวณต่างๆนะครับอย่างเช่นผิวหนังนะครับติดเชื้อเอ่อใน ทางเดินอาหารทางทางเดินปัสสาวะนะครับอาการอะไรพวกนี้นะครับก็จะทำให้ต่อมน้ำเหลืองเนี่ยที่อยู่บริเวณนั้นเนี่ยมันโตได้เช่นเดียวกันนะครับ สำหรับสาเหตุที่สี่นะครับก็คือโรคที่เป็นเกี่ยวกับโรคเนื้อเยื่อเกี่ยวพันที่ทำให้มันมีการอักเสบเป็นเป็นการอักเสบผิดปกตินะครับหรือเราเรียกว่า connective tissue disease เนี่ยครับก็ยกตัวอย่างง่ายๆเลยนะครับอย่างเช่นนะครับกลุ่มที่เป็นข้ออักเสบรูมาตอยด์นะครับก็กลุ่มนี้เนี่ยครับมันเกิดจากการที่มันมีภูมิคุ้มกันเนี่ยต่อต้านตนเองนะครับก็ทำให้ต่อมน้ำเหลืองเนี่ยเกิดการสร้างเม็ดเลือดขาวเพิ่มขึ้นเป็นจำนวนมากก็เกิดเป็นลักษณะของการอักเสบแล้วคุณก็จะคลำได้ต่อมน้ำเหลืองนั่นเองนะครับ นอกจากนี้ครับก็จะมีเรื่องของการที่คุณมีความผิดปกตินะครับในการสร้างเม็ดเลือดขาวนะครับก็คือร่างกายเนี่ยครับมันสามารถสร้างเม็ดเลือดขาวได้มากเกินไปนะครับซึ่งยกตัวอย่างเลยนะก็คือโรคมะเร็งเอ่อมะเร็งเม็ดเลือดขาวนะครับหรือที่เรารู้จักก็คือลิวคีเมียนั่นเองนะครับกลุ่มนี้นะครับก็จะมีต่อมน้ำเหลืองทั่วร่างกายโตขึ้นได้นั่นเองนะครับ แล้วก็สำหรับสาเหตุสุดท้ายนะครับแต่ว่าก็ยังไม่ใช่ก็เป็นสาเหตุใหญ่ๆนะก็คือตัวโรควัณโรคนั่นเองนะครับในผู้ป่วยบางท่านนะครับที่มีการติดเชื้อวัณโรคนะครับในปอดหรือว่าในในกระแสเลือดอะไรอย่างเงี้ยครับก็จะมีต่อมไอตัววัณโรคเนี่ยไปเกาะตามต่อมน้ำเหลืองแล้วทำให้ต่อมน้ำเหลืองโตขึ้นได้เช่นเดียวกันนะครับ ทีนี้ครับถ้าหากว่าคุณมีอาการต่อมน้ำเหลืองโตเนี่ยครับจะทำอย่างไรนะครับ สิ่งแรกเลยนะครับก็คือการที่ต่อมน้ำเหลืองโตเนี่ยครับก็จะต้องมาตรวจนะครับกับคุณหมอนะครับเพื่อดูว่าไอ้ต่อมน้ำเหลืองที่มันโตเนี่ยมันโตผิดปกติหรือเปล่านะครับโดยปกติแล้วครับถ้าหากว่าต่อมน้ำเหลืองโตเนี่ยครับเราก็จะเอาที่ขนาดประมาณหนึ่งเซนติเมตรนะฮะแล้วก็มีขนาดของต่อมน้ำเหลืองเนี่ยโตเป็นเวลาต่อเนื่องกันเนี่ยเกินหนึ่งเดือนขึ้นไปนะครับอันนี้คือลักษณะที่เราเรียกว่าต่อมน้ำเหลืองโตผิดปกตินะครับโดยที่ถ้าหากว่าต่อมน้ำเหลืองโตผิดปกติเนี่ยครับเราก็จะเราก็จะต้องทำการสุ่มตรวจนะครับเอาตัวต่อมน้ำเหลืองออกมาตรวจนะครับว่าต่อมน้ำเหลืองที่มันโตขึ้นเนี่ยมันโตขึ้นจากสาเหตุอะไรนะครับเพื่อหาสาเหตุแล้วรักษาที่สาเหตุต่อไปนะครับ สำหรับการรักษานะครับโรคต่อมน้ำเหลืองโตเนี่ยครับก็อย่างที่บอกไปครับก็คือเราจะต้องหาสาเหตุให้เจอนะครับว่าสาเหตุที่ต่อมน้ำเหลืองโตเนี่ยครับมันเกิดจากสาเหตุอะไรนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโรคมะเร็งนะครับหรือว่าเป็นเรื่องของการติดเชื้อนะครับก็ถ้าว่ามีเรื่องของการติดเชื้อนะครับก็อาจจะมีการให้ยาปฏิชีวนะนะครับเพื่อทำการฆ่าเชื้อในร่างกายนะครับแต่ว่าถ้าหากว่าเป็นโรคมะเร็งนะครับก็ต้องทำการผ่าตัดรักษาโรคมะเร็งนะฮะหรือว่าเป็นเรื่องของโรคอื่นๆนะครับก็ต้องทำการรักษาสาเหตุนะครับที่ทำให้ต่อมน้ำเหลืองโตอย่างที่คุณหมอได้กล่าวไปแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาสรุปคลิปคลิปนี้กันนะครับก็สำหรับคลิปคลิปนี้นะครับก็จะพูดถึงเรื่องของหกสาเหตุนะครับที่ทำให้ต่อมน้ำเหลืองโตนะครับแล้วก็เป็นสาเหตุอันตรายนะครับที่ถ้าทิ้งไว้เนี่ยคุณอาจจะเสียชีวิตได้เลยทีเดียวเชียวนะครับนั่นก็คือหนึ่งครับถ้าหากว่าต่อมน้ำเหลืองโตเนี่ยครับก็อาจจะมีสาเหตุมาจากเรื่องของเอ่อคุณอาจจะกำลังเป็นมะเร็งนะครับสองครับคุณเป็นโรคภูมิแพ้ขั้นรุนแรงนะครับสามครับคุณมีการติดเชื้อที่ค่อนข้างหนักนะครับสี่ครับคุณมีเรื่องของเอ่อเนื้อเยื่อเกี่ยวพันอักเสบนะครับแล้วก็ ห้าครับคุณอาจจะมีเรื่องของความผิดปกติของการสร้างเม็ดเลือดขาวนะครับ แล้วก็หกครับคุณอาจจะมีการติดเชื้อวัณโรคนะครับ ถ้าหากว่าคุณมีต่อมน้ำเหลืองโตครับ ก็อย่าลืมนะครับ ถ้าคลำได้ต่อมน้ำเหลืองเกินขนาดหนึ่งเซนติเมตรขึ้นไป ให้รีบไปพบแพทย์เพื่อหาสาเหตุโดยด่วนนะครับ เพราะว่าถ้าทิ้งไว้ครับ อาจจะรักษายากและบางครั้งคุณก็อาจจะเสียชีวิตได้เลยทีเดียวเชียวนะครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับกับเรื่องของอาการต่อมน้ำเหลืองโตนะครับ ต่อมน้ำเหลืองโตเนี่ยครับเป็นอาการที่เราจะวางใจไม่ได้เลยนะฮะเพราะถ้าหากว่าทิ้งไว้ไม่ได้รักษาที่สาเหตุเนี่ยคุณก็อาจจะเสียชีวิตได้นะครับ แล้วก็ถ้าคุณถ้าหากว่าคุณเนี่ยชอบความรู้ที่หมอให้นะครับ ก็รบกวนนะครับกดไลค์นะครับกดแชร์นะครับกด subscribe นะครับความรู้ที่หมอให้ไปให้ไปถึงกับคนที่คุณรักนะครับ เพื่อเขาจะได้เอาไปดูแลตัวเองนะครับ ใน episode หน้ารายการคุยเฟื่องเรื่องศัลย์กับหมอโภคิน จะพูดเกี่ยวกับเรื่องอะไร อย่าลืมติดตามกันนะครับสำหรับวันนี้เราจบเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ